คนวันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเกม Sakura School Simulator นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเราก็ได้ไปดูช่องของพี่โอปอโทนี่มานะคะ ว่าเขาอะ ไปตามหาผีจักรยานนะคะ ซึ่งมันก็เจอจริงๆ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาดูกันว่าเราจะเจอผีจักรยานเหมือนพี่โอปอโทนี่หรือเปล่า เราขอแต่งตัวก่อนนะคะเอาไหนดี นี่ก็สวยนะเอานี้ละกัน จะใส่ชุดแป๊บนึงนะคะ เอาชุดสวยๆน่ารักน่ารัก โอ้ยชุดนี้ก็น่ารักนะทุกคน เดี๋ยวขอเปลี่ยนสีตาเป็นสีชมพูก่อนนะ เสร็จแล้วน่ารักมาก ไปเริ่มเกมกันเลย ไม่รู้ว่ามันจะเจอแบบนะคะ แล้วเขาบอกว่าต้องหาเป็นผู้หญิงนะคะ ที่ใส่ชุดสีชมพูชอบเดินอยู่ในเมือง โอเคค่ะ โอเคมาแล้วนะ เขาบอกว่าจะต้องเสกจักรยานออกมา สองอัน ซึ่งที่บ้านเรามีอยู่แล้วหนึ่งอัน เดี๋ยวเราขี่จักรยานไปหาดีกว่าเฮ้ยเราชอบชุดนี้นะมันน่ารักดีอะ เราเคยใส่ ในคลิปหนึ่งนะคะ เป็นคลิป ของอะไรนะ ของย้อนวัยเด็กนะคะถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูได้นะคะ นี่ก็ตอนเช้านะคะ ก็มีเด็กนักเรียนมาโรงเรียนเดินมาโรงเรียนกันเต็มถนนเลย โอเค ไม่รู้ว่าเขาออกมายังนะ นี่ก็คุณครู เขาขยันเรียนกันจังเลยอะ โอเค เดี๋ยวเราปั่นเข้าไปในหมู่บ้านนะคะ นี่ไงเจอแล้วนะคะ ผู้หญิงคนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะต้องคุยกับเขาก่อนนะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า เราก็บอกให้เขารอนะคะ เดี๋ยวเราก็ จะเสกจักรยานออกมานะ เราไปที่เมนูนะคะ แล้วก็ไปที่ชั้นละ edit item edit แล้วก็กดไปที่ all แล้วก็เลื่อนไปเรื่อยๆเลย รู้จะเจอไหมนะ หาก่อน หาไม่ค่อยเจอนะคะ มันจะอยู่ล่างๆ ของที่มันมาใหม่ๆ มันมักจะอยู่ด้านล่างๆเลย เหมือนไม่เจอแฮะ นี่ไง bicycle เจอแล้วค่ะ แล้วก็เราบอกให้เขา come with me นะคะ เดี๋ยวเราจะปั่นจักรยานนะคะ แล้วก็ให้เขานั่งจักรยานตามเรามานะคะ โอเค ไปไปมา เรียบร้อยนะคะ เขาก็จะตามเรามา ต่อไปนะคะ ให้เราเลื่อนเวลาไปที่ 4 ทุ่มนะคะ นี่นะคะฟ้าก็จะครึ้มนะ นะคะ อุ้ยรั้วปิดเองด้วยทุกคน แล้วว่าก็ไม่น่าจะมีเด็กนักเรียนอยู่ในโรงเรียนแล้วนะคะ มันมาเลยว้ายรถมาตกใจหมด เกือบโดนรถชนแล้วไหมล่ะ โอเคก็ปั่นไปเรื่อยๆนะ ไปชมหมู่บ้านตอนกลางคืนนะคะ น่ากลัวมาก เดี๋ยว ก็เป็น100อยู่แล้ว สวัสดีค่ะคุณลุงยังไม่ปิดร้านอีกเหรอคะนี่ก็จะเป็นร้านที่เราชอบมาอุดหนุนนะมันอร่อยดี นี่ก็คือร้านทาโกยากิ เดี๋ยวซื้อไปฝากเจ๊หนึ่งอันนะอ่ะเจ๊กินไหม อ่ะทาโกยากิไปกินกันอ้าวอิ่มอีก ก็กินเองก็ได้ อร่อย เจ๊อย่าขับปั่นจักรยานชนหนูสิ เสร็จแล้วนะคะให้เราบอก บ๊ายบายกับเจนะคะบ๊ายบายนะคะเจแล้วเจอกันนะคะ เสร็จแล้วให้เรารีบปั่นตามเจไปนะแต่เจปั่นไวนะ เจรอก่อน เจปั่นไวมากเลยทุกคน เดี๋ยวเจรอหนูก่อน ทำไมอะ ตรงนี้เขาจะหายตัวแล้วก็เป็นอย่างนี้นะ เอ้าทุกคนเจ๊หาย เหมือนกับช่องพี่โอปอโทนี่มันจะเป็นแบบนี้ทุกคนน่ากลัวมากเลย เขาเป็นผีจักรยานนะไปแหละ เขาเป็นอย่างนั้นนะ สำหรับวันนี้นะคะถ้าใครชอบก็ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะสำหรับวันนี้ผีจักรยานขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้บ๊ายบายเอาหายไปไหนแล้ว บ๊ายบาย